นี่บ้านมาอย่างเนาะบ้านนี้เนาะ
โอ้ย
มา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 
บันไดแท้มานั่งเล่นอยู่ผีเนาะ
เอ้ยข่อยมาอยู่หน้าข่อยก็มาอยู่พี่เนาะอืม
เออ โอ้จอดรถอยู่เถียง พี่นี่แสงไปไสบ่ะ
อืมเจ้าไปยังเดี๋ยวนี้
เอา แต่ว่าสิมาขออัน บักฮงบักพริกบักนาวหมู่นั่นแหมไปตำ
โอ
กินเที่ยงกับแกงหน่อไม้
้
ไปกินน้ำกันเด้อ
มาคุ้งยังไหนข่อยตัดที่เหมือนล่ะมาคุ้งมึงหน้าข่อยตัดกะตัดที่หมด มาไว้ได้เดี๋ยวนี้
เอา ไปตัดมันทิ่มให้หยังเทื่อมันสิปลูกได้เทื่อมันสิใหญ่
โอ้ยข่อยสร้างคนขอเนาะ
สร้างคนมาขอ
เออ
ก็เว้าไป สร้างไปตัดมันถิ่มเนาะ
ว่าตัดถิ่มจังไดเนาะคนมาขอดูก็ดอ
บักฮุ่งนั่น ผู้อื่นปลูกนั่นมันมีแต่ต้นเด้พ่อใหญ่มันบ่เป็นหมากนั่นแหม
อืม เออ
เจ้านั่นปลูกเป็นหมากดีดีดกกระดกจนแซมงาขึ้นบักพริกบักนาวหมู่นั่น
อืม แต่ว่าก็เฮ็ดจังไดล่ะตัดถิ่มหมดแล้ว
บัดยามสิกินเนี่ยซั่น
ไม่ยามสิกินข่อยก็ไปซื้อเอาแหละ
ไปซื้อเอา
เออ ข่อยละคิดยากได้เดี๋ยวนี้ มื้อใดมื้อใดก็มีแต่คนมาขอ จักสิเฮ็ดแนวใด
แสดงว่า โดนๆข่อยมาขอเธอนึงเมื่อใดข่อยบ่ได้มานี่คนอื่นก็มาขอนำพ่อใหญ่ซั่นบ่
ไว้ก็มาขอล่ะซั่นข่อยสิตัดถิ่มบ่
เออ
มันมีแต่คนมาขอกันยังวะ
ก็สมพอเนาะ
เออ จักข่อยสิเฮ็ดจังไดข่อยก็ตัดปัญหาจังซี่แหล้ว
ใส่ปุ๋ยใส่หยังงามว่าซั่นหมากดก้
โอ ยเจ้าแม่นมันงาม
อืม
วันนี้เลย ตัดถิ่มแล้วก็คันข่อยอยากก็บ่ยากดอกวะข่อยก็ไปซื้อกินเอา
ท่านเจ้าอยากหันไปซื้อกินเอา
เด้อ
นั่น
อืม
จังสั่นแล้ว โอ้ยเขามาขอดูๆนั่นแม่นเขาไปตำกินหรือเขาไปขายเนาะ
จักแล้วล่ะข่อยก็บ่ฮู้จักคือกันเด้
นั่นยามเขามาเอาได้เบิ่งน้ำเขาอยู่บ่
ก็เบิ่งอยู่ข่อยก็เว้าให้เขาบ่ได้เนาะหาละคนก็เอาไปหลายเนาะหาละคนก็เอาไปหน่อยเนาะ
อืม <laughs>
จักสิไปเว้าให้เขาเจ้าจังใดเนาะข่อยก็เว้าบ่เป็นเนาะ
เออ
คันสิ
แกใส่กระตาเต็มซาเล้งเลยบ่
เออ
นั่น
จักสิเว้าจังไดคันแม่นข่อยไปเว้าข่อยก็สิกล้าเว้าบ่ซั่นน่ะ
อืมสิเอาหลายเด้อไว้ข่อยตำแน่ก็บ่กล้าเว้าเลยเนาะ
เหมอก็บ่แล้วเนาะ
อืม
แล้วเอาก็เอาหลายอุบาทเจ้าก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเนาะ
อุ้ย
คนบ้านก็อยู่ เฮี้ยงกันอยู่ น่าสิบอกเขาเจ้าได้เดี๋ยวนี้
พระสิกล้าบอกเนาะ
อุ้ย
ที่เอามาทุกมือเด้นั่นไงข่อยนึกว่ามันมันไปเอาอยู่สวนผู้อื่นปฏิแท้มาเอาอยู่สวนเจ้าแม่นบ่
นั่นแหละ โอ้ยก็เอา นี่ละเอาสวนข่อยนี่ละหาลังมือกับหลานหาลังมือกับพ่อแม่เขาหั่นล่ะมาเอา
เออ
อืม
<laughs> มันก็ตำได้ตำดีแท้ตีมันกินซุมืออยู่บ่มันเอาไปขายบ่เนาะบัดนี้เนาะ
อืม อืม พอตัดทิ้งแล้วบ่เห็นผู้ใดมาเอาเด้อล่ะ
เออแม่นความเจ้านั่นแหล้ว
เออ
เออ
อืม
เว้าก็เว้าเนาะ
อืม
ผู้ใดล่ะเที่ยวมาขอบักฮุงเจ้าดูๆนั่น
ไม่ตามข่อยซ้อมๆแล้วนี่ก็มีแต่เจ้ากับลูกไผ่เห็นแหล้ว
เฮ้ย มีแต่ข่อยกับลูกไผ่
เออ
เอา
โยก็ข่อยบ่เห็นผู้ใดเนาะมาดูเนาะกันที่ข่อยเห็นแน่ก็มีแต่เจ้ากับลูกไผ่หั่นล่ะ คนข้างบ้านก็ เขาก็มาอยู่ก็บ่มาดูปานใดดอกหว่า
มีแต่ข่อยกับลูกไผ่มาดูกว่าหมู่
เออ
มื้อนั้นข่อยก็ใส่มันมาอยู่ดอกว่า มันเอาเมื่อสามหน่วยนึง
บ่
อืม
เออ
แต่ว่าได้ทั้งบักพริกบักนาว
เออ
ข่อยว่ามันเจ้าเก็บให้บ่หรือมันเก็บเอา
มันหั่นล่ะเก็บเอา
บ่
เออ
เป็นพ่อจะตัดถิ่มเนาะ
ก็ ก็จังว่าหั่นล่ะ ยายจมนี่แล้วก็ข่อยสิตัดก็ได้ข่อยอดบ่ได้เนาะอืม
อืม
ยายจมว่า เฮ้ยปลูกให้เขากินเฮ็ดหยังเราว่า
อืม
อืม ถ้าเจ้าก็จับถิ่มซะดิจักมันเล่าเว้าเล่นเว้าอีหลีแหล้ว ข่อยมาข่อยก็ทื่นเอาทื่นเอาทื่นเอา
ใส่เอาตัวตี
เออ
ภาษาต้นมะฮุงฟันบาทเดียวก็ขาด
ภาษาต้นบักฮุงเนาะ
<laughs> บ่ได้ฟันยากได้ตี
ฟันไปฟันมาก็ หมดเท่านั้นตัว
โอ้ยเบิ่งดอกขาวจากภาคอยู่
อืม
กำลังเป็นสำเนยชอกำปั้นนี่เจ้าก็ไปฟันมันถิ่มเนาะ
เดี๋ยว
โอ้
ขันยามข่อยได้ฟันแล้วข่อยก็บ่เสียดายแหล้ว
ยแต่เสียดาย เจ้าอย่าไปฟันอีกเด้อให้มันเหลือแต่ต่อไว้นั่นแหละฝนตกมานี่มันแตกขึ้นมาเป็นงาแห้งดกกว่าเก่า
แม่นบ่
บักฮุงนั่นเออ
โอ้ข่อยบ่ฮู้จักเด้นี่
นั่นแหละมันแตกขึ้นมานั่นมันแตกขึ้นมาหลายๆซอยมันจะไปบิดออกเจ้าจงไว้แค่สองงา
เออ เออ เออ
นั่นแหละแห้งดกปานนี้บักฮุงนั่น
เออ
แห้งสิมาขอดู
บ่ เฮ้ยนอเจ้าก็ได้ว่าไป
เออ
เจ้านี่ล่ะเฮ็ดให้เมียข่อยด่าอยู่บ่เซา
<laughs> ห่วย
อืม
ด่าดูน่ะเขาแพง เมื่อใดบ่ด่าน่ะเขาสั่งเจ้า
เออ
ไปด่าผัวข้างบ้านมันสิด่าได้ซั่นบ่ ด่าผัวเจ้าของตัว
มันก็แม่นอยู่ผู้ใดสิไปกล้าด่าผัวข้างบ้าน
หือ
กับด่าผัวเจ้าของนี่ก็ คันสมมุติว่าศูนย์มากคักๆก็หนีออกมาหน้าจังซี่แหล้ว
เออแม่นอยู่อย่าไปเถียง
อืม ข่อยก็คิดอยู่
อืม
หาลางเทื่อข่อยศูนย์ข่อยก็คิดว่าอยากปาพุ่นล่ะ
ควร
แต่ว่ามันก็ปาบ่ได้ เพราะว่าอีหยังก็เป็นของเขาหมดเนาะ
อืม <laughs>
อ เจ้าคิดเบิ่งดู คันข่อยป้าไปนี่ข่อยสิไปอยู่ไสเจ้าว่า
อืม
เป็นโฉนดเป็นหยังอืม ดินน้ำนี่ดินไร่ดินนานี่เป็นชื่อเขาหมด
โอ้ บ่
เออข่อยละบ่มีหยัง
ซื้อรถซื้อหยังอยู่เฮือนก็ซื้อเขาเบิด
เออ ชื่อเขาหมด
โอ้เจ้านี่เป็นคนรวยที่สุดเลยเด้นี่
มันกะเขาก็ว่าอยู่ว่าข่อยเป็นตกถังข้าวสารหั่น แต่ว่าหากเอาหยังไปบ่อยากได้เด้
เจ้านั่นรวยที่สุดเป็นคนที่ไม่มีหนี้มีสิน
แม่นบ่เหรอ
เออกดเข้าไปมีธนาคารนั่นไปเบิ่งไปธกสแกแซเจ้าบ่มีหนี้เจ้าบ่ได้ยืมจักบาทมีแต่เมียเจ้ายืม
เออ แม่น
ดีแล้วเอาใส่ซื้อเมียเจ้านั่น
เออ
เจ้าเนี่ยเป็นคนรวยปวดปวดปอดปอดปอดนี่
โอ้พี่เจ้านี่ล่ะมาเว้าให้ข่อยฟัง
โอ้ ย นั่นแล้ว
โอ้ยบาดนี้ข่อยสิดีใจอยู่ดอกบาด
อืมจงภูมิใจโลด
เออ
เล่าเนี่ยมิตรนี
แม่น
อืม
พี่เจ้านี่
เอาอันนี้ไปยืมเอาเอาที่หน้ามาเขาเด้อธกสแม่นบ่คันบ่มีใบเพิ่นก็บ่ให้เป็นลูกค้าเพิ่นเด้
แม่น แม่น
เป็นหนี้แล้วนั่นนั่นแล้ว
แต่ว่าข่อยมายอมอยู่แนวเดียวยายวัน
ไม่หยังล่ะ
ข่อยยอมอยู่บัดหาเงินใช้นี่นะก็แม่นข่อยคือเก่า
บ่
เออ นั่นน่ะนี่ล่ะ
เออ
อืม
ใส่บัดใดก็บ่เบิดจักเทื่อ
ให้บัดใดก็บ่เบิดจักเทื่อแล้วว่าไปแม่เฒ่า
เออ อืม
เจ้าบ่ไปบ่ผิดหนี้ดิเพราะว่าดิ
ดอกมันมาแล้วติ
ดอกมันมาแล้ว
เออ
นี่แล้ว
อืม ใส่แต่ดอกบ่ต้นบ่ใส่จักเทื่อบ่ติ
เออ
เออ
เป็นจังซี่ยายวัน เฮานี่ คันบ่มีหนี้มีสินก็บ่ดีเด้
อืม
เออ คันมีหนี้มีสินก็ดีไปจังหนึ่ง
แม่นอยู่
อืม โบราณเขาว่า คันบ่มีหนี้มีสินเนี่ยมันตายไว
บ่
เออ
เออ
คันมีหนี้มีสินแล้วมันนั่นตาย เออคนเฮานี่
เทวดาเพิ่นก็ค้านเว้านำเนาะ
เออแม่น
คือคนคนดีตายไวคนชั่วนั่นตายนี่แหละ
นั่นล่ะมันสิเป็นจังซั่นล่ะ
หนี้หลายบ่เหงาเฮาหลายบ่คัน
เออ เจ้าคือจะคือได้ความเว้าวะโอ
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
้ โอ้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 
เซ ยแล้ว
เออ
โอ้ยกินมันมึงคักเนาะอีอันนี้อะน่ะ
อืม
นี่หลายบ่อันบ่เหงาเฮาหลายมันก็บ่คันม่วนลั่นล่าเสยแล้วเต้นหน้าฮ้านผู้ยามหมอลำบ่สน
เออ เออ โอ้ บ่ได้สนเลย
เออผู้นี้น้อยๆนั่งก็ซ้ออยู่โอ้ยสิ้นเดือนมาอีกแล้วเพิ่นเดี๋ยวกูสิมีเงินไปจ่ายเนาะ
โอ้ยเนาะ
นั่นแล้ว
ข่อยนี่แหล้วมันคิดอยู่บ่เซาเนาะ จักอีหยังแหน่จักรถจักลาจักอีหยังโอ้
อืม
เว้ามาโอ้ยข่อย
งวดรถ <laughs>
จักสิเฮ็ดจังไดมื้อนี้
เจ้าบื้อแนวขายดอกพุ่นจักปาล์มจักยางจักมันยังเต็มที่เต็มสวนอยู่บักกล้วยว่านั่นใบมันก็ไปขายแน่อย่าให้ลมพัดซอยหลาย
<sighs> อืม โอ้ย
เขาเจ้าห่อข้าวต้มอีหยังเป็นการเป็นงานเขาเจ้าซื้อดีแท้
มันเป็นจังซี่ยายวัน อีหยังข่อยก็เฮ็ดให้หมดแม่นบ่
อืม
ปลูกข่อยก็ปลูกให้
อืม
ขายก็ยังสิให้ข่อยเอาไปขายให้อยู่บ่เดียว
โอ้ยขายให้เก่าตัวเนาะแกจะซาเด้งอ้อมบ้าน มันก็เบิดคือเก่านั่นแหละ
โอ้ จะแม่นยากเนาะ
คนซุมื้อนี่มักซื้อเขาเจ้าบ่ค่อยมักเฮ็ดเวียกดอก
ปลูกแล้วเราก็ยังให้ข่อยไปขายอยู่
ขายตัวบ่ขายจะได้เงินบ่
โอ้ย ขึ้นยากขึ้นยากข่อยแบบไม่ใช่วันเลย เอาจักซี่ละ คันเจ้ามาแล้วอันไหนมันยั่งเจ้าก็ไปหาเก็บเอาเด้อยายวันเด้อ เออ
อืม
ไป ไปหาเก็บเอาโลด
ไปปะเออเออเออ
เออ ต้นใดมันยั่งก็ไปหาเก็บเอา
พูดละพอที่ไปเอาอันกล้วยน่ะไปห่อข้าวต้มมื้อแลง
เออ เออกล้วยนั่นยั่งอยู่ดอกแต่ว่าต้นบักฮุ่งนั่นหันเหลือมันก็เหลือหน่อยไปไปหาเอาเออ
สิห่อข้าวพรรษาพอดีเอาบุญน้ำกันเด้อ
เออเออไป
แต่ว่าห่อแล้วก็สิเอามาให้กินน้ำมีดอกข้าวต้มนั่น
เออมาปั่นกินเนี่ยเออคอยสิพูดละกันสิไปพูดละ
จ้า
โอ้ยคนอีหยังมักขอกระดักกระดอก เกิดมากกูก็หาก็เห็นนี่ล่ะตาถิ่มไปไหนมันก็ยังมาน้ำขอเอาอยู่ บอกมา คันหัว